ดูดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ แรมห้าค่ำเดือนห้า ปีมะโรง วันนี้ท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์สำหรับในวันนี้ก็จะมีข่าวดี มาจากในเรื่องการงานที่ท่านติดต่อเขาไว้ท่านจะได้ทำงานในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านติดต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็จะได้มีความสำเร็จในวันนี้ในด้านของการเงินในวันนี้เงินก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆก็ขอให้ท่านใช้อย่างประหยัดอย่าฟุ่มเฟือย การใช้จ่ายนั้นต้องให้ระมัดระวัง ในด้านของความรักถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดจะมีคนเข้ามาหาท่านรู้สึกว่าท่านในช่วงนี้จะมีเสน่ห์จะมีคนเข้ามาพูดคุยมาติดต่อหรือว่ามาทาบทาม จะมาแจกความรักให้กับท่านในวันนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาวจะเป็นสีที่มีอำนาจและมีบุญบารมีมีศักดิ์ศรีให้คนเกรงกลัวท่านได้ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในด้านของการงานในวันนี้ก็เหมาะกับการลงทุนไม่ว่าจะเป็นการเปิดร้านหรือว่าจะเปิดกิจการต่างๆจะมีความสำเร็จและจะมีความรุ่งโรจน์ต่อไป ในด้านของการเงินในวันนี้ให้ท่านระวัง อาจจะมีการถูกหลอกได้ ทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านระวังไว้ให้ดีถ้าหากว่าเรามีลูกน้องอีกเช่นเดียวกันก็ขอให้ท่านระวังเขาไว้ในด้านของการเงินในช่วงนี้ในด้านของความรักนั้นถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดท่านจะเจอเนื้อคู่ ที่แท้จริงเขาจะเป็นคนดีเป็นคนรักจริงพูดจริงทำจริงเป็นคนซื่อตรง ไม่มีการเจ้าชู้ถ้าหากว่าอยู่ได้ ได้อยู่ร่วมครองเรือนก็จะมีความสุขกันตลอดไป สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีปลอน และก็สีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่าน ที่อยู่ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ในด้านของการงานในวันนี้ให้ท่านระวัง จะมีการชิงดีชิงเด่นกันถ้าหากว่าท่าน ทำงานอยู่ตามโรงงานก็จะมีคนอิจฉาริษยาเราไม่อยากให้เราได้ดีในช่วงนี้ สำหรับในด้านการเงินนั้นวันนี้ท่านจะมีรายรับและก็จะมีรายจ่าย หรือบางครั้งท่านอาจจะได้รับเงินก้อน แต่ก็ต้องระวังในการใช้จ่ายอีกเช่นเดียวกัน มันจะเป็นเงาตามตัวจะมีการใช้จ่าย ติดต่อกันหลายครั้งถึงเราจะมีรายรับแต่ก็ต้องประหยัดเขาไว้บ้างในช่วงนี้ในด้านของความรักจะดูเงียบๆอยู่สักหน่อยเพราะว่า ตอนนี้ต่างคนก็ต่างทำงานต่างคนก็ต่างแยกย้ายความรักของท่านนั้นก็จะมีการเหินห่างกันไปชั่วขณะหนึ่ง สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีม จะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับตัวท่านในวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ใน วันพุธกลางวันกันบ้าง สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวัน ในเรื่องของการงานนั้นก็รู้สึกว่าราบรื่นดีไม่มีอุปสรรคงานทุกสิ่งทุกอย่างนั้น จะเป็นไปได้ด้วยดีจะมีคนคอยให้กำลังใจท่านอีกต่างหาก ในด้านของการเงินในวันนี้จะติดขัดนิดๆหน่อยๆจะมีการจ่ายมากกว่ารายรับของท่านในวันนี้บางครั้งท่านอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังให้ท่านระวังในการใช้จ่ายในวันนี้สำหรับในด้านของความรักนั้น ก็ต้อง อย่าหูเบามิฉะนั้นจะมีเหตุที่เรียกว่าไม่ดีเกิดขึ้นอาจจะมีคนมายุแยงตะแคงรั่วให้เรานั้นต้องมีปากมีเถียงกันได้ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระวังเขาไว้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้น ก็คือสีชมพูจะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางคืนกันบ้างการงานในวันนี้ท่านอาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อย จะมีงานบางอย่างที่ทำแล้วปวดหัวหรือว่าต้องคิดหนักก็มีก็ขอให้ท่านทำงานอย่างระมัดระวังอย่าประมาทเป็นอันขาด ในด้านของการเงินในวันนี้ท่านจะมีเงินหมุนเวียน เข้ามาหาท่านตลอดเงินทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่ท่านได้มาก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านในวันนี้สำหรับในด้านคนรักนั้นก็ ดีวันนี้ให้กำลังใจท่านเป็นอย่างดี วันนี้ท่านก็ต้องระวังอาจจะมี สายงานที่ร่วมอยู่กับเรานั้นมีความเดือดร้อนมาขอ ให้เรานั้นช่วยเหลือก็ต้องคอยระมัดระวังดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่เราจะตัดสินใจช่วยเหลือเขาเขาอาจจะมาหลอกเราหรือเปล่าคิดดูให้ดีในวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล กับสีน้ำเงินจะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสกันบ้าง ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เรียกว่าดี มีเป็นวันที่เรียกว่าตื่นเช้าขึ้นมาก็รู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยจิตใจเบิกบาน ทำบุญใส่บาตรก็จะเป็นการดีดวงชะตาของท่าน ในช่วงนี้รู้สึกว่าจะแข็งแกร่งดีจะทำอะไรก็ไม่ติดไม่ขัด เพราะฉะนั้นท่านที่เกิดอยู่ในวันนี้ถ้าหากว่าท่าน จะทำบุญทำทานก็ถือว่าเป็นการดีการเงินในวันนี้จะมีลูกๆหลานๆนำเอาเงินบางสิ่งบางอย่างมาให้ท่านหรือมอบให้เป็นของขวัญก็เป็นไปได้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้น ก็คือสีปลอนกับสีครีม จะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์วันนี้ ก็เป็นวันที่ท่านจะทำอะไรจะมีความสำเร็จ ท่านเอ่ยปากอะไรก็จะได้ดังสมใจที่ท่านปรารถนาวันนี้ก็ จะได้สิ่งดีๆสมใจที่ท่านนึกไว้ในด้านเงินทอง ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านเคยไปลงทุนอะไรเขาไว้ก็จะมีกำไรกำไรที่ดีแต่ก็ต้องระวัง ถ้าหากว่าท่านมีแฟนที่ยังคบกันอยู่ยังไม่ได้แต่งงานก็ขอให้ท่านระวังเอาไว้ สงสัยว่าวันนี้อาจจะมีการที่เรียกว่าเปลี่ยนใจกันได้ให้ท่านระมัดระวังให้ดีสำหรับท่านที่เพิ่งจะมีแฟนในช่วงนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้น ในวันนี้ก็คือสีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นมงคลเป็นสีที่ดีสำหรับคุณในวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะทำอะไร ก็ต้องขอให้ท่านใจเย็นๆก็ไว้ จะทำอะไรก็ควรไตร่ตรองนึกคิดให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะทำลงไปมิฉะนั้นถ้าหากว่าท่านทำผิดพลาดก็จะเดือดร้อนไม่ว่าในด้านของการงานหรือการบริหารกิจการต่างๆให้ท่านระมัดระวังให้ดีถ้าหากว่ามีลูกน้องก็วันนี้อย่าไว้ใจมากนักอาจจะทำให้งานของเรานั้นเสียหายได้ ในเรื่องของการเงินวันนี้ถ้าหากว่า ตัวของท่านนั้นมีการเซ็นสัญญงสัญญาอะไร อันนี้ให้ท่านระมัดระวังและตรวจสอบให้ดีเสียก่อน ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจหรือว่าเซ็นลงไป ถ้าหากว่าท่านเซ็นผิดพลาดพลั้งไปก็จะทำให้ท่านนั้น ต้องคิดมาก สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันนี้ ในด้านของความรัก ก็รู้สึกว่าคนรักก็จะเอาอกเอาใจได้ดี จะมีการที่เรียกว่า ให้กำลังใจเราอยู่ตลอด สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้น ก็คือสีฟันบุรี จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่าน ในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเรา ฟังแล้ว ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ